เรามาทำน้ำจิ้มแจ่วกันครับ ก่อนอื่นก็มะนาวครับ มะนาว 3 ช้อนโต๊ะครับ ตามด้วยน้ำปลา 2 นิดๆพอครับ อ๋อผมเทใส่อันนี้ดีกว่าคนง่ายหน่อย พริกป่นครับ น้ำตาลทราย1ข้าวคั่วครับ หอมแดง ผักชีฝรั่งครับ โอเค น้ำจิ้มเรียบร้อย เดี๋ยวเราไป ย่างเนื้อกัน เราหมักเนื้อก่อนที่จะไปจี่บนกระทะนะครับ ก็มีใส่น้ำปลาครับ น้ำปลาอย่างดีนะฮะ ผมใช้เป็น เมกะเชฟก็ได้ครับ สักช้อนหนึ่ง ตามด้วยน้ำตาลสักเล็กน้อยครับ โอเค แค่นี้พอ ใช้ส้อมทิ่มไปด้วยนะครับ มันจะได้เข้าเนื้อไวๆ ผมจะหมักไว้แค่5 นาทีก็พอ เพราะว่า ให้มันซึมเข้าไปเล็กน้อยก็พอ ที่เหลืออยู่ที่น้ำจิ้มฮะ ต่อไปเรามาทอดนะครับ ใส่เนยลงไปฮะ ผมลืมบอกไปนะครับที่ใช้เนื้อคือเนื้อเสือร้องไห้นะครับ ก็ เป็นผักเครื่องเคียงนะครับ เรียบร้อยนะครับสเต็กอีสานจิ้มแจ่ว ยังไงฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ